สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้ก็ มาดูในคลิปที่2กันต่อครับ กับหน้างานแพ็คคู่ครับ หน้างานก็เสียหนึ่งเช่าที่ไร่ละพันครับวันนี้ก็ ปาดคันหน้าออกเหมือนเดิมครับ มาดูใน EP ที่2กันต่อครับ กับรถใหญ่ๆครับ กับรถใหญ่ๆกับหน้างานใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่แหละครับรถมันใหญ่ครับกำลังมันได้ครับ หลังจากไปทำเครื่องมาใหม่ครับ เก็บจุดรั่วซึมมาใหม่ครับ แรงจัดครับพี่น้อง 6640 นี่ ผมเห็น ขายตามท้องตลาดนี่ราคาไม่ตกนะพี่น้อง ผมเห็นไอ้ลงขายนี่เก่ากว่านี้ก็ราคา600,000นะครับ ขนาดเก่ากว่านี้นะครับ ถือว่าเป็นรถในตำนานที่ ราคาไม่ตกนะครับฟอร์ดครับ เพราะว่าผมเห็นลงขายนี่ราคาอยู่บนเพดานเลยนะพี่น้อง พูดถึงครับสำหรับ รถฟอร์ดครับ ขนาดใช้งาน มาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถรุ่นอื่นถ้าใช้งานมา10 กว่าปีนี่ ราคาก็จะตกมากนะครับ แต่สำหรับฟอร์ดนี่ราคาไม่ตกครับพี่น้อง เสียมืดก็ซื้อมาในราคา50นี่ถือว่าได้ดีนะผมว่า นี่นะครับโอ้โห จุดรั่วซึมนี่เก็บหมดแล้วนะครับแถวพวงมาลัยแถวไอ้ ที่เยิ้มออกมาก็เก็บหมดแล้วครับ โอ้โห อย่างโหดครับพี่น้อง หน้างาน กลางแดดครับ รอบบ่ายครับหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จครับ นี่แหละครับโอ้โห รายการต่อไปของเสียมืดก็ จะหาเงิน ไว้ซื้อลอตเตอรี่แหละครับ เพราะว่างานปั่นก็มีนะครับ แต่ว่า ก็จะได้หาซื้อไว้ครับ เพื่ออยาก ปั่นพี่น้องเพื่ออยากปั่นนา รายการต่อไปครับ นี่แหละครับ โอ้แรงดีนะพี่น้อง หน้างานใหญ่ๆกับรถใหญ่ๆอย่างนี้ครับ โอ้โห มันนะครับ หินลูกรังแถวนี้ถือว่าสวยนะครับ เพราะว่ามันผสมดินทรายครับ นี่แหละครับ โอ้จะแตกต่างกับเสียหนึ่งมากนะครับ เสียหนึ่งนี่ต้องใช้หางนะครับ หางปาดไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเสียมืดนี่ไม่ได้ใช้หางปาดเลยนะครับ ใช้มีดดันอย่างเดียวนะครับ จะแตกต่างกันมากเลยครับ รถ60กับ90ครับ ค่าเชื้อเพลิงก็แตกต่างกันนะครับ เสียมืดนี่กินเยอะกว่าครับ วันนี้เสียมืดก็จะหมดประมาณ1,000เสียหนึ่งนี่จะน่าจะ800ครับผมว่า เพราะว่าแตกต่างกันมากครับ สำหรับรถนะครับ นี่แหละครับ โอ้ยางด้านหน้าใหม่นี่ ถือว่า ใช้แรงม้าได้เต็มสูบนะครับ นี่แหละครับ โอ้รถใหญ่อย่างนี้มันนะพี่น้อง ถือว่า ใหญ่ดีนะครับถ้าเปรียบเทียบเป็นรถใหม่ๆอย่างนี้ผมว่า ความใหญ่น่าจะ98พุ่นละครับพี่น้อง98ของคูโบต้านู่นแหละครับ น้ำหนักตัวนี้ชั่งมาแล้วนะครับ น้ำหนัก6640ครับ เสียมืดว่าเอาไปชั่งมาแล้วครับ จาก หน้าลานอ้อยครับ ไม่รวมอุปกรณ์หลังนะครับ มีแต่ใบมีดด้านหน้ากับตัวรถครับ4 ตัน 8ครับเสียมืดว่าครับ ชั่งมาแล้วครับ พี่น้องว่าใหญ่ไหมผมว่าใหญ่นะครับถ้า4 ตัน 8ครับ เพราะว่าเสียมืดว่าชั่งมาแล้วครับ4 ตัน 8ครับถือว่า ไม่รวมอุปกรณ์หลังนะครับสำหรับตัวรถกับใบมีดด้านหน้าครับ เพราะว่า เอาไปชั่งมาแล้วครับ นี่แหละครับโอ้โห นี่แหละครับพี่น้อง กองแก้วครับก็เปลี่ยนมาใหม่ครับ เพราะว่าไอ้กองเก่ามันจะเหลียวไม่เห็นฝุ่นนะครับ ใช้กองใสแบบนี้ครับถึงเห็นครับ กองแก้วก็อยู่ที่ประมาณ750นี่แหละครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับดูบินแล้ว แรงๆครับพี่น้อง แรงๆครับโอ้โห หน้างานใหญ่ๆครับรถใหญ่ๆครับ ดูเสียหนึ่งครับ อย่างด้านหน้าจะฟรีตลอดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเบียดถ่วงล้อครับ นี่แหละครับ เบียดด้านข้างครับ3 ก้อนครับข้างละ3 ก้อนก้อนละ50ครับ ก็ข้างละ150ครับพี่น้อง ก้อนละ50 โลครับ ดูดิครับ2รุ่นครับ แตกต่างกันมากนะครับดูดิครับ เสียหนึ่งกับเสียมืดครับ คันนั้นจะฟรีตลอดนะครับคันนี้ไม่ฟรีนะครับดูดิครับ ดูดิครับ M6040 ครับ จะฟรีตลอดนะครับ เสียมืดครับดูดิครับขึ้นความหมดเลยครับ ดูดิครับโหดจริงๆวันนี้ก็จัดแพ็คคู่ครับกับสายโหดเหมือนเดิมครับ ดูเสียหนึ่งดีครับ ต้องใช้ เวลาสักนิดหน่อยนะครับไม่เหมือนคันใหญ่ๆครับดูดิครับ ฝั่งนั้นแค่ได้แค่2ใบมีดครับแต่ฝั่งนี้ไปหมดแล้วครับ ดูดิครับแตกต่างกันมากนะครับ โอ้จะสั่นพี่น้อง มันเป็นคลื่นของรถเกี่ยวครับ โอ้โหจัดเต็มใบครับ ดูดิครับเสียหนึ่งได้แค่นั้นแหละครับแต่เสียมืดครับดูดิครับ นุ่นแหละครับ จัดเต็มใบมีดครับพี่น้อง หมดแล้วครับ แตกต่างกันไหมครับ90กับ60ครับ โอ้โหเสียหนึ่งทำเล่นอยู่ครับพี่น้อง เสียมืดเสร็จแล้วครับฝั่งนี้ ดูดีพี่น้อง แตกต่างกันมากนะครับกับเสียหนึ่งครับ เต็มใบมีดครับพี่น้อง โอ้ท่อละลั่นครับ ขนาดเสียมืดเปิดออกแล้วนะครับ <laughs> ยังเกลียดยากเลยเสียหนึ่ง สี่สูบครับสี่สูบมีเทอร์โบครับคันเสียหนึ่งครับ แต่ว่าเสียมืดไม่มีเทอร์โบครับ ดันอย่างเดียวครับวันนี้ หน้างานดันครับพี่น้อง หลังจากเสียหนึ่งห่างหายคลิปไป ในช่อง YouTube ของผมพอสมควรนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามติดเสียหนึ่งครับ แต่พอช่วงนี้ก็ทำงานร่วมกันกับเสียมืดก็ จะมีคลิปให้ชมเรื่อยๆแล้วครับ โอ้ลูกลั่งสวยพี่น้อง แต่ก่อนก็ เริ่มทำ YouTube ใหม่ๆก็ติดตามแต่เสียหนึ่งนี่แหละครับ เพราะว่า FC ก็ชอบรถคันนี้เยอะอยู่นะครับ เป็นรถที่ใช้ดีครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ถ่ายแต่เสียมืดแล้วครับ เพราะว่าเสียมืดก็ได้ลุยงานทุกวันครับเสียหนึ่งก็ได้ลุยครับแต่ว่าทำงานไม่เป็นเวลาครับ ก็เลยผมก็ได้ตามติด เป็นบางครั้งบางคราวครับพี่น้อง วันนี้ก็จัดให้ดูครับงานดันครับ ดันล้วนๆครับวันนี้สายดัน เบียดทวงล้อมันจะไม่มีครับมันจะเบาครับตัวรถครับ จะแตกต่างกับเสียมืดมากครับ เพราะว่าเสียมืดนี่ ดันนี่ล้อจะไม่ฟรีนะครับ สำหรับ M6040 ก็ เป็นรถรุ่นใหญ่นะครับ ก็ งานไร่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับงานนาก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่าก็จะปลูกอ้อยก็จะเสียเปรียบรุ่นใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าก็พอใช้ครับ ดูดิครับไล่ดินยาวๆครับพี่น้อง หางก็ถือว่า CMC ไม่ใช่ธรรมดานะครับหางใหญ่ดีครับผมว่า นี่นะครับล้อหลังจะฟรีตลอดนะครับดูดิครับ ดันดีพี่น้องดันดี แรงไม่ตกเหมือนกันนะครับ แรงดีอยู่นะครับ รถ 2,000 กว่าชั่วโมงครับ รถ2 ปีนี้ครับ ก็ถือว่า เครื่องนี่ไม่ได้ไปแตะเลยพี่น้องไม่ได้แตะเลยนะครับเครื่อง ยังแรงดีครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ